ญวนนะคะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มากิน ข้าวเปียกเส้น หรือว่า ก๋วยจั๊บญวนนั่นเองนะคะทุกคน โอเค นี่จ้าข้าวเปียกเส้น นี่ มีเครื่องปรุงด้วยนะคะ เส้นเล็กนะคะเนี่ยข้าวเปียกเส้นเล็ก เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลา ใส่น้ำปลาชิมกันนะ ชิมก่อน วันนี้พามากินข้าวเปียก ใส่นิดนึง แล้วก็ หญ้าหวานนะคะ แทนน้ำตาล ไม่กินน้ำตาลไม่ชอบ จะกินหญ้าหวาน ยังไง แล้วก็มีนี่ด้วยนะคะ ซอสมะเขือเทศ ชอบแบบนี้ แล้วทุกคนชอบนะคะ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ใส่นิดนึง แล้วก็มี เทียมเจียวลงไปนะคะเนี่ยซื้อในเซเว่น พอแล้วก็ใส่หอมเจียวอุ้ย หอมเจียวนะคะ มีทั้งกระเทียมมีทั้งหอมเจียว ใส่เยอะเลยหอมเจียว แล้วก็มะนาว แล้วแต่ชอบนะคะจะปรุงยังไง อันนี้ก็พริกขั่วนะคะ ใส่ไปหมดเลย ทำนิดเดียว โอเคจ้าทุกคนมากินกันเลย อร่อย ต้มใส่หมูยอแล้วก็หมูนะคะ ในหมู หมูยอ เส้นเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้ซื้ออีกเจ้าหนึ่ง แต่เจ้านั้นอะ เส้นจะอร่อยเหนียวนุ่ม อันนี้ก็อร่อย แต่นั้นจะอร่อยกว่า <coughs> ผักนี่ก็ผักที่เหลือนะคะ กินไม่หมดมากินอีก ไม่ทิ้ง กะปิ หากินยากนะคะในกรุงเทพ ก๋วยจั๊บญวนเนี่ย ยิ่งช่วงนี้ยิ่งหากินยาก อร่อย ร้อนกินยาก เส้นมันเละเนาะ เหมือนอีกยี่ห้อหนึ่ง คงได้สั่งครั้งเดียวยี่ห้อนี้ ยี่ห้อนั้นอร่อยกว่า นั่นมันจะเป็นเส้นสด ก๋วยจั๊บญวนหรือว่าข้าวเปียกนะจ๊ะทุกคน สั่งในเลซาด้า แต่อีกเจ้าหนึ่งอร่อยจริงๆนะคะ เส้นจะเหนียวนุ่มแล้วก็เส้นไม่ขาด นี่ ขาด มันเป็นเพราะสั่งเส้นเล็กมาเปล่าเนาะ แต่ก็อร่อย อร่อยคือเก่า ผัก ใส่ตู้เย็นมันช้ำ ตั้งกล้องเป็นไรไม่รู้เนาะ ดูเอียง ต้นหอม อากาศวันนี้เหมือนเดิม มืดครึ้มๆลมๆแดดๆอร่อยจ้า <laughs> อร่อยคือเก่า นี่ เห็นไหมเส้นมันจะเป็นแบบนี้ มากินด้วยกันนะคะทุกคน กินคนเดียวอีกแล้ว กินคนเดียวก็จะเหงาๆหน่อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ อร่อย จับยวน หรือว่าข้าวเปียกเส้นนะจ๊ะ ขอโทษด้วยค่ะ <coughs> กินแล้วเราเป็นอย่างเงี้ย แม่เส้น <coughs> เส้นจะขาด ชอบกินเส้น อะไรก็ได้ที่เป็นเส้นชอบชอบ ตำก็อร่อย ร้อน สุดยอดไปเลยจ้า กินแบบนี้ต้องออกกำลังกายนะคะ ว่าแป้ง ก็คือแป้งเยอะ ถั่วผักยาว คุยกะปิ หมูยอ หมูยอ หมูก้อน หมูสับ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้พอสมควรแล้วเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะกินต่อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย